ค่ะใครได้มาดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามที่ลิงก์ใต้คลิปและฝากกดอย่างนี้ให้ด้วยนะคะ
ใช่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 
อย่าลืมกดช่องรัศมันตาสว่างก็คือช่องเรา และก็ถ้ามีช่องนึงก็คือช่องน่าจะอาร์ตาอาทูนะคะ ลองไปกดดูนะ และก็ยังมี3ช่องนะ แต่อยู่ในนั้นนะไม่มีนะ ยังไม่ได้สร้างขึ้นมาก็นะคะ แล้วก็ฝากไปกดติดตามฉันรักเธอนะด้วยนะคะ เป็นช่องที่พี่ตั้งให้เอง แต่พี่คือช่องรัชมันตาสว่างค้นหาง่ายดีนะคะ แต่ก็ฝากกดติดตามทั้ง3ช่องนั้นด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้าใครทำคลิปเดี๋ยวเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันในคลิปนะคะ